สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาปลูกดอกแอสเตอร์ค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เราซื้อมาสองซองก็จะเพาะทั้งสองซองเลย แต่เมล็ดดอกแอสเตอร์เนี่ยเขามีประวัติในการงอกยากค่ะ วันนี้เราก็จะมาบ่มเมล็ดก่อนนะคะ ก็ง่ายๆเนาะ เราก็หากล่องพลาสติกที่มีฝาปิดนะคะ แล้วก็ใช้กล่องแบบนี้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะ เราก็ต้องมีกระดาษทิชชู่แบบอเนกประสงค์นะคะ หนาหน่อยไม่เปื่อยยุ่ยง่ายนะคะ สัก สองสาม ชั้น แล้วก็สามารถพับลงมาแบบนี้ได้นะคะ อันนี้เราก็พับเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาวางไปในกล่องพลาสติกแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พรมน้ำก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเอาเมล็ดกระจายลงไป ให้กระดาษทิชชู่อยู่ตัวนะคะ เราก็เพาะสองซองเลยค่ะ เพราะว่าเคยเพาะแล้วนะคะ สองปีที่แล้ว แล้วก็เขาไม่ค่อยงอกเท่าไหร่นะคะ ก็ปีนี้เนี่ยเราก็จะมาบ่มเมล็ดก่อน แล้วก็พอเมล็ดงอกแล้วเนี่ยเราค่อยเพาะลงในดินค่ะ ก็ช่วยกระตุ้นให้เมล็ดงอกก่อนค่ะ อันนี้เป็นเมล็ดดอกแอสเตอร์ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นเมล็ดที่เราซื้อมานะคะ เราก็เอาเมล็ดกระจายลงไปให้ทั่วๆค่ะ เราจะลองบ่มทั้งสองซองเลยนะคะ อยากจะรู้ว่าปริมาณงอกเยอะไหมนะคะ อันนี้ซองที่หนึ่งเนาะ ซองที่สองเนี่ยเราก็บ่มในกล่องเดียวกันค่ะ ดอกแอสเตอร์เขามีความสวยงามค่ะ แล้วก็มีสีสันที่สวยงามด้วยนะคะ มีหลายอย่างหลายแบบหลายสีค่ะ แล้วก็ดอกโตด้วยนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วเนาะ เราก็พับกระดาษทิชชู่ลงมานะคะ พับอีกครึ่งหนึ่งลงมา แล้วก็พรมน้ำให้ชุ่มค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาฝาปิดค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็เก็บไว้ในที่อุ่นๆ แล้วก็รอให้เมล็ดงอก เราก็จะเช็คทุกสองวันค่ะ ว่าเมล็ดงอกหรือยังค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองแล้วค่ะ ที่เราได้บ่มเมล็ดแอสเตอร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ สองวันนะคะ เมล็ดงอกเยอะเลยนะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็เอาไปเพาะลงดินได้ค่ะ อย่าทิ้งไว้นานเนาะ ถ้าเราทิ้งไว้นานเนี่ยรากอาจยาวได้เนาะ แล้วก็ชอนไชเข้าไปในกระดาษทิชชู่ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ขยับเมล็ดได้ง่ายนี่ค่ะ ออกมาเพาะได้ง่ายๆเลยแบบนี้เลยเห็นไหมคะ เพาะได้ง่ายๆเลยค่ะ เราก็จะเอาเมล็ดดอกแอสเตอร์ที่งอกแล้วเนี่ยมาหว่านลงในกล่องพลาสติกนี้ค่ะ กล่องนี้เนี่ยมีการเจาะรูด้านล่างนะคะ เพื่อช่วยในการระบายน้ำ ก็คล้ายๆแบบนี้นะคะ ก็สังเกตว่าจะมีรูด้านล่างค่ะ ถ้าไม่มีก็ควรเจาะด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะหว่านเมล็ดเนาะ เราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ เราก็จะหว่านทั้งสามกล่องนี้เลยนะคะ เพราะว่าเมล็ดเยอะเนาะ แล้วก็พรมน้ำให้ชุ่มค่ะ รดน้ำให้ชุ่ม ก็ไม่ต้องเปียกจนเกินไปนะคะ ถ้าอยู่เมืองหนาวเนี่ยก็ควรใช้น้ำอุ่นค่ะ ถ้าอยู่เมืองร้อนก็ใช้น้ำธรรมดาได้ค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะหว่านเมล็ดค่ะเนาะเราก็เอาเมล็ดมากระจายให้ไปทั่วๆค่ะ อันนี้เราใช้ พลาสติกนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดออกมา ในกล่องนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราก็กระจายเมล็ดให้ไปทั่วๆค่ะ หลังจากที่เราหว่านเมล็ดแล้วก็กระจายเมล็ดให้ไปทั่วๆแล้วนะคะ เราก็เอาดินกลบบางๆค่ะ ไม่ต้องหนาเนาะ เพราะว่าเมล็ดเขาเล็กนะคะ ถ้าหนามากจนเกินไปเนี่ย เมล็ดก็จะงอกช้า เพียงกลบเมล็ดบางๆเท่านั้นเองค่ะ เสร็จแล้วเราก็พรมน้ำให้ชุ่มค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาพลาสติกครอบด้านบนแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ช่วยควบคุมความชื้นแล้วก็ควบคุมอุณหภูมิค่ะ เมล็ดก็จะได้งอกไวๆ จะใส่ในเครื่อง propagator ก็ได้ถ้าคุณเพาะในเมืองหนาวนะคะ ถ้าไม่มีถาดแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่มี propagator จะเอากล่องพลาสติกนี้นะคะ ใส่ลงไปในถุงพลาสติกก็ได้ เขาก็จะช่วยให้งอกไวค่ะ หลังจาก ห้า วันที่เราได้เพาะเมล็ดค่ะ ตอนนี้เมล็ดดอกแอสเตอร์ก็งอกแล้วก็โตได้ประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่เราเพาะลงในดินค่ะ สองวันก็งอกแล้วเนาะ ห้าวันก็โตได้ประมาณนี้ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ เก้า เมษายนค่ะ เมล็ดดอกแอสเตอร์ที่เราบ่มแล้วก็มาเพาะลงในกล่องพลาสติก สาม กล่องนี้นะคะ ก็เจริญเติบโตดีเนาะ นี่ค่ะ นี่กล่องที่หนึ่ง งอกเยอะเลยนะคะ แล้วก็ เจริญเติบโตดีมาก กล่องที่สองก็เหมือนกัน ดูด้านข้างนะคะ มีกล้าเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ใบสมบูรณ์ดี แล้วก็ในกล่องพลาสติกที่สามก็เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ กล้าเจริญเติบโตดีมาก ก็จะเห็นได้ว่าในการบ่มเมล็ดก่อนเนี่ย ก็กระตุ้นให้เขางอกไวนะคะ แล้วก็งอกเยอะด้วยนะคะ พอเราเอามาหว่านลงในกระถางแบบนี้เนี่ย เขาก็เจริญเติบโตดี พอเขาโตได้แบบนี้แล้วค่ะ เราก็จะมาแยกกล้าค่ะ เราก็จะย้ายกล้าดอกแอสเตอร์มาใส่ในถาดหลุมนี้ค่ะ ส่วนผสมของดินก็มีดินถุงที่เราซื้อมานะคะ เป็นดินถุงอเนกประสงค์ ผสมกับเพอร์ไลท์ค่ะ เพื่อช่วยในการระบายน้ำระบายอากาศ ก็เอากล้าออกมานะคะ เอาปากกานะคะ ดันรากขึ้นมานะคะ แล้วก็อีกมือหนึ่งดึงใบ แล้วก็จะได้กล้าดอกแอสเตอร์นะคะ กล้าก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเราเอาดินติดมามากที่สุดก็จะดีนะคะ เขาก็จะตั้งตัวไวนะคะ ตอนที่เราปลูกนี้ส่วนนี้จะอยู่ในดินนะคะ ส่วนรากใต้ใบเลี้ยงเนาะ เราก็ทำหลุมให้ลึกหน่อย แล้วก็เอากล้าดอกแอสเตอร์ใส่ลงไป เอาปากกาดันรากนิดหน่อยก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาดินกลบ กลบดินเบาๆ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ง่ายๆนะคะ เราก็เลือกกล้าที่โตที่สุดแล้วก็สมบูรณ์ที่สุด มีกล้าเยอะเนาะ เราก็เลือกเอาค่ะ อันนี้ก็สมบูรณ์นะคะ แล้วก็เอามาใส่ในหลุม แล้วก็ดันรากลงไปเนาะ แล้วก็เอาดินกลบ กดดินเบาๆ ค่อยๆดันรากขึ้นมาค่ะ อีกมือหนึ่งจับใบนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ สมบูรณ์ดีนะคะ ก็มาใส่ในหลุม หลังจากที่เราย้ายกล้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ พยายามรดตรงโคนต้นอย่ารดตรงใบค่ะ วันนี้วันที่ สิบเก้า เมษายนค่ะ ตอนนี้กล้าดอกแอสเตอร์ของเราก็เริ่มฟื้นตัวค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมค่ะ ตอนนี้กล้าดอกแอสเตอร์ของเราก็โตขึ้นเยอะเลยค่ะ กล้าก็มีความสมบูรณ์ดีนะคะ ก็ถึงเวลาปลูกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอากล้ามาให้ดูนะคะ เอาวางตรงพื้นเนาะ นี่ค่ะ กล้าสมบูรณ์ดีมากค่ะ แล้วก็โตขึ้นเยอะเลยนะคะ เราก็ได้เอาดอกแอสเตอร์มาปลูกลงในดินค่ะ พอถึงวันที่เก้าวันนี้เนาะ ดอกแอสเตอร์ส่วนมากก็เริ่มบานแล้วค่ะ มีหลายสี อันนี้เป็นภาพโดยรวมนะคะ มาดูใกล้ๆเนาะ ก็มีหลายสี เรามาดูสีม่วงกันก่อนค่ะ กลุ่มนี้จะเป็นสีม่วง แล้วก็ที่กำลังเริ่มบาน อันนี้เป็นสีชมพู แล้วก็อันนี้สีชมพูที่บานเต็มที่ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เริ่มบานเนาะ สีม่วงจะมีเยอะหน่อย ตรงนี้ก็เป็นสีม่วงค่ะ ก็ตรงนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่ง อันนี้ก็กำลังเริ่มบาน แล้วก็มาดูตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นสีขาวค่ะ ที่เริ่มบานก็มีเนาะ ที่เป็นดอกตูมก็มีค่ะ แล้วก็ตรงมุมนี้ อันนี้เป็นสีชมพูค่ะ อันนี้ก็กำลังเริ่มบาน แล้วก็มีดอกตูมที่กำลังจะบาน ก็มีอยู่หลายดอก อันนี้ก็เป็นสีขาวเนาะ มาดูมุมนี้ค่ะ สีขาวกับสีชมพู สีม่วงจะเยอะหน่อย ตรงนี้ก็เป็นสีม่วงค่ะ อันนี้ดอกแอสเตอร์ต้นเดียวนะคะ อันนี้ต้นเดียว ก็มีหลายดอก อันนี้จะเป็นสีม่วงเข้ม อันนี้เป็นอีกสีหนึ่งค่ะ แล้วก็มาตรงมุมนี้ อันนี้จะเป็นสีชมพูค่ะ อันนี้ก็กำลังเริ่มบานสีชมพูเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตรงมุมนี้หน่อย ตอนนี้เขาเริ่มบานเยอะเลยนะคะ วันนี้วันที่เก้าสิงหาคม ส่วนมากก็บานหมดแล้วค่ะ อันนี้สีม่วง จะมีความสวยงามค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสีขาว อันนี้ก็อีกแบบหนึ่ง สีขาวก็ อันนี้ก็บานเต็มที่แล้วนะคะ มาข้างบนนี้ อันนี้เป็นสีชมพูค่ะ อันนี้ก็สวยงาม ดูจากด้านบนไกลๆนะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าเรามาดูใกล้ๆ นี่ค่ะ อันนี้สีชมพูค่ะ แล้วก็มาดูอันสุดท้าย สีม่วงบานเต็มที่แล้วค่ะ อันนี้สีม่วง อันนี้บานเต็มที่แล้วค่ะ ถ้าใครอยากปลูกดอกแอสเตอร์นะคะ ก็ลองดูค่ะ เขาปลูกง่ายนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะที่มาชมคลิป ขอบคุณค่ะ